สวัสดีครับกับผมเด็กชายปัตภี Pruxica เลขที่ 7 6/1 วันนี้ผมก็จะมาทำ ขนมโคสุดอร่อยครับ วัตถุดิบมีแป้งข้าวเหนียว น้ำต้มสุก น้ำตาลแว่น และก็เกลือ และก็มะพร้าวขูด ที่หนึ่งเราต้องเอาน้ำผสมกับแป้งเพื่อนวดแป้ง แต่ผมได้นวดแป้งเสร็จแล้วครับเราต้องเอาแป้งมาปั้นใส่น้ำตาลแว่นด้านใน แล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ปั้นเสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มเลยครับอ๋อก่อนหยิบต้องล้างมือก่อนนะครับ เด็กดีเด็กดี แล้วเราก็รอให้มันสุก โดยวิธีการดูการสุกก็คือขนมมันจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำสุกแล้วตักขึ้น เราก็คลุกมะพร้าว แล้วก็ตักใส่จานนะครับ เด็กดีเด็กดี จิ้ม อร่อยขนาดนี้ต้องไปทำขายแล้วครับ สำหรับวันนี้ขนมโคสูตรนี้อร่อยมากเลยนะครับ ลองไปทำดูกันได้สำหรับผมเดี๋ยวจะไปทำขายหน้าบ้าน สวัสดีครับ